สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางบ้านนะทุกท่านนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับ ขึ้นไลฟ์สดเลยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยครับผม ที่เข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับ บรรยากาศยามตอนเช้ากันนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่เข้ามาอยู่ด้วยกัน ที่มากดไลค์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยครับผม ดูไลฟ์สดกันด้วยครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ทางบ้านนะทุกคนนะครับ ที่ส่งติ๊กเกอร์หัวใจรัวๆ มานะครับ อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์กันด้วยนะครับผม ช่วยดันกันด้วยนะครับผม บรรยากาศยามตอนเช้ากันนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ที่อยู่ด้วยกันนะครับผม ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันนะครับผม ที่มาดูคลิป ที่มาดูไลฟ์สดกันนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีเจริญนันเจอ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับผม มาแล้วตอบคอมเมนต์ มาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม ช่วยไปติดตามคลิปกันด้วยนะครับผม มาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สวัสดีจ้า น้องเจ้า สวัสดีครับ สวัสดีพี่เอไอนะครับ สวัสดีพี่มด ตะมันนะครับ มาเยอะครับ ยามตอนเช้ากันนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ ผมที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ที่เข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ส่งติ๊กเกอร์หัวใจกันรัวๆ มานะครับ ที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับผม มาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับ ไลฟ์ท่าตั้งนะครับผม ช่วยเข้ามาช่วยดันกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ช่วยเข้ามาติดตามช่องโจ้ สายลุยด้วยนะครับผม มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม สวัสดีจ้า พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านและท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกันนะครับผม บรรยากาศกันนะครับ นี่เดี๋ยว